ไปเราอาจจะเคยเห็นนะคะ พวกคอลลาเจนที่มีทั้งหมดคือหนึ่ง type หรือว่าสอง type อาจจะช่วยในเรื่องของแค่ผิวและก็กระดูกเท่านั้น แต่ตัวนี้ค่ะมาทั้งหมดนะคะคือสาม type ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น คอลลาเจน type ทูอ่ะนะแล้วก็มีคอลลาเจนไดเปปไทด์ผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่า ราคาสูงมากเขาจะไปช่วยเสริมให้การทำงานของกระดูกของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นหนึ่งเลยค่ะ
อืม ครับ
ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นเหมือนเอาจริงเหมือนคอลลาเจนดีอ่ะคุณผู้ชมคิดง่ายๆนะ เหมือนเวลาที่ผิวเด็กอ่ะผิวเด็กเขาจะมีคอลลาเจนอยู่ในหน้าเนี่ยเยอะมากๆเลย
อืม
หน้าเราก็จะเด้งผิวเราก็จะเด้งคุณผู้ชม ถัดมาเลยริ้วรอยแดแลดูจางลงแต่ไม่ได้หายนะ
อืม
แต่มันก็จะไม่ได้โกงอายุ
อา
สมมติว่าอายุเลขสามแต่หน้าปาไปเลขสี่เลขห้าอันเนี้ยมันมันจะเริ่มจะไม่มีแล้ว
ครับ
มันก็จะอยู่ในวัยที่สมควรที่จะเป็นวัยนั้น อย่างที่สามค่ะ ลดอาการคือเปราะแตกของเล็บ
อืม
และต่อมากระดูกแข็งแรงนะคะ ลดการชะลอการสลายของกระดูกได้เป็นอย่างดี อย่างที่ห้ามีส่วนช่วยค่ะในการลดอาการปวดเข่าในผู้สูงอายุ ครบไหมล่ะ
ครบจริงๆ
ครบเลย